มาริโอ กระซิบ จันจิ ร่วมวงแย่งดอกไม้งานแต่ง เจมส์โฟม งานนี้ไม่พลาดครองดอกไม้เจ้าสาวมา10 ช่อแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักมาราธอนที่ควงแขนกันไปร่วมแสดงความยินดีกับเจมส์จิรายุโฟมเบญจมาศเมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมาสำหรับมาริโอเมาเรอร์และจันจิจันจิราที่ได้แชร์ภาพหวานๆและภาพน่ารักคู่กับบ่าวสาวมาให้แฟนๆได้ยิ้มและยิ้มตามไม่น้อยแถมงานนี้ตัวแม่แห่งความปังอย่างสาวจันจิก็ได้คว้าดอกไม้ของเจ้าสาวมาครองเช่นงานอื่นๆที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวก็ได้แชร์คลิปช็อตชิงช่อดอกไม้ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นเล่าโมเมนต์ดังกล่าวเอาไว้อย่างน่ารักว่า เรื่องมันมีอยู่ว่ารับดอกไม้ใครรับได้ก็มีเงินรางวัล 10,000 พี่โอกระซิบไป สักหน่อยก็เลยกล้าออกไปค่ะแล้วก็กะแล้วว่าพี่โฟมเป็นสาวฟิตเนสเลยน่าจะมีแรงโยนไกลแล้วเป็นตามคาดค่า แต่สุดท้ายหนูโอนคืนให้บ่าวสาวนะคะขอให้มีความสุขมากๆยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะการรับดอกไม้ของจีเพื่อ support เจ้าสาวค่ะจีได้มามากกว่า10 ช่อแล้วยังไม่รีบทุกคนนนท่ามกลางแงวเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวและต่างลุ้นกันหนักมากว่าเมื่อไหร่จะถึงงานของมาริโอจันจิกันสักทีจิรายุตั้งศรีสุขเกิดวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2536 ชื่อเล่นเจมหรือที่รู้จักกันในชื่อเจมจิเป็นนักแสดงนายแบบ และนักร้องชาวไทยสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 มีผลงานสร้างชื่อจากละครซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายพุทธิพัฒน์ จิรายุตั้งศรีสุขจิรายุเดิมมีชื่อว่าจิรายุทธแต่ภายหลังได้เปลี่ยนเป็นจิรายุเกิดที่จังหวัดพิจิตรเป็นบุตรคนเล็กของเสริมชัยตั้งศรีสุขกับโชติกาตั้งศรีสุขและมีพี่สาวหนึ่งคนชื่อแพทย์หญิงจุฬารัตน์ตั้งศรีสุขจิรายุจบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนอนุบาลวชิราจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนพิจิตรพิทยาคมและศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตสาขาวิชาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ต่อมาปี 2556 เขาได้รับทุนความสามารถพิเศษด้านศิลปินจึงได้ย้ายคณะไปศึกษาที่คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตสาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีกจนสำเร็จการศึกษาและเข้าพิธีประสาทปริญญาบัตรในเดือนธันวาคม พ.ศ. 2560 มาริโอ เมาเรอร์ ชื่อเกิดณัฐวุฒิสุวรรณรัตน์ เกิดวันที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2531 ชื่อเล่นโอ เป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทย สังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 16 ปี โดยได้รับการติดต่อจากบริษัทจัดหานายแบบในสยามสแควร์ โดยเริ่มจากงานถ่ายแบบและถ่ายโฆษณา เช่นโฆษณาเอ็กซิโตรออน ขนมแจ็ค เดอะพิซซ่าคอมพานี และยังได้ถ่ายแบบอยู่เรื่อยมาอย่างนิตยสารวัยรุ่น เธอกับฉันและหนังสือวัยรุ่นอีกหลายเล่ม และถ่ายมิวสิกวิดีโออีกหลายตัว เช่นกุญแจที่หายไปของปามี่ ปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจของมิล่าเป็นต้น จันจิราจันพิทักษ์ชัยมีชื่อเล่นว่าจันจิเกิดเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2534 เป็นลูกคนกลางในบรรดาพี่น้อง3คนซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งหมดโดยเธอมีพี่สาวพ่อแม่เดียวกัน1คนชื่อจันทราและมีน้องสาวต่างพ่ออีก1คนชื่อเจนนี่พ่อเป็นชาวไทยเชื้อสายจีน ส่วนแม่เป็นคนฟิลิปปินส์จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยและระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ